สุดทึ่งตื่นตี 3จนมืดค่ำกว่าจะกลับบ้าน ขายทุกอย่าง 10 บาท เก็บเล็กผสมน้อย กำไรอื้อ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าสำหรับลุงพวง หรือไพบูลย์ เล่าอิ่น ขวัญใจทั้งพนักงานออฟฟิศและชาวบ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราช จนไปถึงกระบี่ ที่บอกว่าเป็นขวัญใจทั้งคนเมืองคอนและคนกระบี่เป็นเพราะว่าในทุกๆวันลุงพวงจะพ่วงของขายเป็นพวงๆ พร้อมรถจักรยานยนต์คู่ใจเดินทางขายของจากจังหวัดนครศรีธรรมราชไปจนถึงกระบี่ ระยะทางไม่ใช่น้อยๆ ไปกลับประมาณ 200 กิโลต่อวัน เป็นแบบนี้มา 20 ปี เรามาลองคูณกันเล่นๆ 200 คูณ 365 วัน เท่ากับ 73,000 กิโล 20 ปีเท่ากับ 1,460,000 กิโล ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับคุณไพบูลย์หรือลุงพวง ที่ตลาดเทศบาลหมู่ 2 ตำบลท่ายาง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เห็นลุงพวงพร้อมด้วยจักรยานยนต์ฮอนด้าสีฟ้า ทะเบียน 1กข 6711 นครศรีธรรมราช บนรถมีเกือบทุกอย่าง เช่น ผลไม้ ขนมหวาน ขนมขบเคี้ยว ถั่ว งา ทุกอย่างถุงละ 10 บาท โดยแขวนไว้รอบๆกล่องโฟมที่วางอยู่ท้ายรถ ภายในกล่องยังมีผลไม้ ถั่ว ข้าวโพดต้ม ไข่ต้ม แคบหมู ขนมหวาน อาหารขบเคี้ยวทุกชนิด สำรองเอาไว้ออกมาขายเรื่อยๆระหว่างเดินทาง จนชาวบ้านตลอดเส้นทางรู้จักตนในนามลุงพวง 10 บาท ลุงพวงบอกค่ะว่าตนขับรถออกจากตัวเมืองในจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุกๆเช้าพร้อมของกินเป็นพวงๆ ขับผ่านหลายอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราช จนไปถึงอำเภอเขาพนม อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่อาชีพขายของของลุงพวงนั้นต้องเตรียมของตั้งแต่เช้ามืด หลังจากนั้นเดินทางไปตามจุดต่างๆที่มีลูกค้าประจำรออยู่แล้ว จนกว่าจะค่ำ ทำให้ได้รับการอุดหนุนจากชาวบ้านเป็นอย่างดีมาตลอดนานกว่า 20 ปี ทำให้มีรายได้หักลบค่าน้ำมัน ค่าลงทุนแล้ว จะมีกำไรวันละประมาณ 500-600 บาท ทำให้ได้ส่งเงินกลับบ้าน ส่งลูกเรียนหนังสือแต่ในช่วงนี้แดดจะร้อนไปหน่อย แต่ก็ทนได้เพื่ออาชีพที่ต้องทำมาหากิน ลุงพวงกล่าว ก่อนที่จะขับรถออกไปตามที่นัดหมายของลูกค้ารายทางต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ